ตำบลหนองบัวละครอำเภอ ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา สวัสดีครับคุณบ่าวถิ่นนะฮะถิ่นภูไทย นี่ฮะยูทูบเบอร์แห่งเมืองอีสานราบสูงฮะแห่งที่ราบสูงฮะ
ไม่ต้องก้มครับ
เข้าสวัสดีพี่เขาผ่องด้วย นะฮะนี่ก็เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับทั่วไทยนิวนะ
สื่อมวลชนอยู่ในอำเภอด่านขุนทด ช่องอะไรฮะฝากหน่อยที่อ้าว
ขาวผ่องวาไรตี้นะครับแล้วก็ข่าวสดด่านขุนทดนะฮะติดตามกันไป
ข่าวสดด่านขุนทดแล้วก็เขาผ่องวาไรตี้
ครับผม
คนติดตามเยอะมากนะฮะ
เดี๋ยวเมื่อวานนี้ยอดดูเกือบเจ็ดหมื่น
คนรักเป็นร้อย
ครับคนเกลียดเป็นหมื่น
ขำดังเดี๋ยวหลวงตาบ่น <laughs> มาไอ้นี่ขำอะไรกันไม่ระมัดระวังเลยไม่จะสำรวมเลยแม่เป็นเรื่องเป็นราวแน่
ยกเลยครับยกได้ยกนะครับครับยกไม่ต้องก้มครับ เลยเลยครับ
เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมูลที่ฮุกสามหนึ่ง
ครับให้ความร่วมมือนะครับห้วยบง
นะครับ จุดห้วยบงเนี่ยแม่สุดยอด
ครับที่ให้ความร่วมมือกับ
เดี๋ยวจัดคนเดินบอกหน่อยนะว่าปัจจงปัจจัยเงินไม่ใส่เหมือนเดิมนะพี่นะเนี่ยทำกันรู้งานอย่างดีนะฮะ
วางก่อนครับ
ใครมีกระเป๋าตังค์วางกระเป๋าสะพายไว้ด้านหลังเลยนะครับกระเป๋าสะพายครับ น้ำรอหลวงตาเลยครับ จับน้ำเลยครับน้ำรอหลวงตาเลยครับ ดูน้ำรอหลวงตาเลยนะครับ
นี่ฮะเจ้าที่นะครับจากโรงพยาบาลพระทองคำนะครับเฉลิมพระเกียรติ
เกียรติแปดสิบพรรษา
แปดสิบพรรษาชื่อยาวหน่อยโรงพยาบาล
ค่ะ ในมูลนิธิเทพรักษ์เวชชานุกูล
โอ้สุดยอดนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาเดินตามหลวงตาบุญชื่นด้วยนะฮะ มาช่วยดูสุขภาพพี่น้องชาวพุทธแล้วก็คนในคณะด้วยแต่ดูแล้วพระเนนแข็งแรงเจ้าหน้าที่จะเป็นลมซะก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องรอชมก่อน มา นี่ฮะ
ตามเวลา
มันเนนจ๊ะเนนจ๋าแหมนรกกินกระบาลนะพวกแกนี่ แม่ ปากหวานก็แต่เช้าแหมบอกเนนจ๊ะเนนจ๋ากันเชีย ไม่ได้นะเนนนี่ สินสิบนี่ไม่ธรรมดาสิบขวบไปหนึ่งวันพอดีเมื่อวานนี้ครบครบรอบ สิบขวบพอดี
เขาไม่ได้ happy birthday
ผม happy birthday ไปแล้วเดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะ
เอาแล้วมีใครขับรถให้คะ
เดี๋ยวก็ไปเอา
อ๋อเดี๋ยวกลับไปเอา
มาพี่มา
เดี๋ยววันนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าจะมีการเซอร์ไพรส์สามเณรพราหมณ์แต่ว่าไม่บอกว่าเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวรอชมทางคลิปวิดีโอได้ อ่า อ่าวิ่งไปดักหน้าเลยพี่ดักไปท้ายรถเลยท้ายรถคันขาวเลย อ่าไปท้ายรถคันขาวเลยจ้าคุณพี่ระวังจะสะดุดขาตัวเอง รถพยาบาลอยู่ไกลซะด้วย
พยาบาลกำลังตาม
แล้วบุคลากรทางการแพทย์นี่รวยสุดก็พยาบาลนะหมอเหมอนายแพทย์รองผออะไรยังจนเลย
เหรอคะ
อืมมันรถไม่มีสักคันหนึ่งมีแต่รถพยาบาลอย่างเดียว
อ๋อ โอเคถูก
อืม ไม่เก็บเงินเก็บทองกันนะ
เออ เออค่ะค่ะค่ะ
ผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะฮะผู้บังคับบัญชาดับสูงโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีเงินเก็บนะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่มีรถเลย
รถไม่มีมีแต่รถพยาบาล พยาบาลรวยสุดเลย
ยอด เกือบรับมุกไม่ทัน
เดี๋ยวเราต้องเดินริมๆนะให้รถเข้ามาใกล้เพราะว่ารถต้องเอาน้ำเอานมขึ้นบางทีหยิบน้ำหยิบนมมันจะช้า เดี๋ยวพี่ก็ต้องเดินริมซ้ายสุดเนี่ยเพราะว่ารถต้อง ต้องเข้าพี่เดินซ้ายสุดเลยนั่นแหละอ่า วิ วิเชียงรายบุรีนะฮะนี่แม่เดินขยันขันแข็งได้กระท่อมก้านแดงไว้สองใบเช้านี้ กูบาไก่ขำ
น่าจะว่ากันเลย
ไม่นะ
เอาแต่ความจริงมาพูดเล่น
เอาไปคุณวิเดี๋ยวจัดไปอีกสักกิโลหนึ่งเอา
อ่าส่งให้ถึงถนนใหญ่
ตามผมไปดูนะ
โอ้โห
ก่อนดิ
ได้ได้โอ้
แน่นอนจริง
ผมไม่ได้พักฟรี
ช่วงกับ
บิ๊กบังหายไปไหนให้เห็นที่ถือไม้วะ
วันที่ปู่ก็จะถวาย
โอ้เดินมั่งเดินมั่ง
ไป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 ทางไหนไปจาใจวะ
สามกิโลเลยไหม
แบบ
แหมสามโลเลยอะ
ตามไปเลยตามไปเลย
น้ำหนัก
ที่กินที่อยู่ฟรี
ครับผม
นี่ป๋านันโทนะฮะเดินนี่เดินจริงๆนะนี่คนนี้เนี่ยทำท่าเหมือนจะเป็นลมนะวันแรกนะ
วันแรกเหมือนจะเป็นลม แล้วผมปาได้
ผมกันวันแรกอยู่ระนองผม ขึ้นรถ ก่อนเห็น
พระทองคำ
ไปไม่ได้
พระทองคำสิบห้าครับ
พระทองคำครับ
ไม่ถึงสิบห้าดิซ้ำ
อำเภอพระทองคำครับ
อำเภอพระทองคำ
แล้วข้ามไปก็ ออกรุดเขตพระทองคำก็เขตบ้านเลื่อม
เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปทางเขตอำเภอพระทองคำบ้านเหลื่อม
บ้านเลื่อม
อ่า
ออกแก้งสนามนางไปเชื่อมหนองแวงน้อยอะไรคุณนะ
อ่าอ่านั่นแหละถูกต้องหนองแวงน้อยไปแก่งสนามนางก่อนนะ
ครับเส้นตรงไปเลยครับ แล้วจะ เลี้ยวขวาก็เข้าปัญจาไปอะไรเนี่ย
อืม
ไปปัญจาไปครับ
ห้าโลหกครับ
สิบห้ากิโลหกร้อยเมตรนะฮะ อำเภอพระทองคำ ใครที่อยู่ตามเส้นทางนะฮะขอความกรุณานะฮะขอความอนุเคราะห์อย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะฮะ บางคนก็แหมยัดไส้กันมานะไม่เอานะฮะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆ นี่เจ้าที่หน่วยกู้ภัยหกสามหนึ่งแล้วก็หน่วยกู้ภัย ปริสุทธโธนะฮะของหลวงพ่อคูณ มาอำนวยความสะดวกนะฮะ มาเป็นลูกศิษย์ลูกหา นี่นำโดยนี่ป๋านันโทเนี่ยคนนี้เลยนะฮะเนี่ย ไม่ธรรมดาคนนี้
ตรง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 ดีๆถอดหมวกถอดหมวก
สายบุญ ถอดหมวกได้หนูเออถอดหมวกกับลูก อ่านี่ฮะ
จับของครับจับของจับของด้วย
อ่าเอาดีแล้วนี่เอา
โอ้โหตลอดเส้นทางเลยนะฮะนี่
สุดยอดสุดยอดอ่ะนั่นแหละ
แหมแล้วโคราชนี่ทุกอำเภอนี่ป๋านันโทรู้จักหมดจริงเนาะโอ้คนดังจริงวะ
นี่จับน้ำนี่เลยครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีฮะมามาเดินกันสามวันแล้วเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะคุณวิจัดการต่อเลยฮะอีกสักหนึ่งกิโล
ว่าเห็นพี่พี่ถือไม้ตลอดมานี่
ยกรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับ
เบาเลยเนาะไปเนาะ เบานานผัก ฉีดสเปรย์ให้
นั่งตรงตรงๆครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มนะครับสาธุครับสาธุ
รถไม่พอนะ ป้าจะไปพอรถจะไปร้านผี ปกติก็เดี๋ยวเช้าอีกแล้ว
ครับปู่ครับ วันนี้นะครับ ครับปู่ครับ
ตาครับตอนน้ำท่วมด่านยศถนนเส้นนี้ท่วมหมดเลยครับ
วันนี้หลวงปู่นะฮะหลวงปู่บอกว่าสามสิบโลนะครับตั้งเป้าไปสามสิบกิโล
ถนนที่เราเดินเนี่ย ท่วมหมด
หลวงพี่ ฉีดสเปรย์ไหมผมไม่เอาสเปรย์ให้
นี่ หน่อย ดูสีข้อนะ
ตรงไหน
สีข้อเนี่ย
ตอนนี้นะ โอ้ยหัวผม แม่ ได้พระบาทโขกหัวเลยนะหลวงพี่
เอาเลย
ไม่เลอะแล้วเดี๋ยวดังปุ๊ก
เจ้าหนึ่ง เดี๋ยวเนี่ยให้เดี๋ยวเนี่ย ก็เลยมันอยู่ข้างใน
ไม่ให้ก็ไม่ให้เหมือนกันนะวันนี้
ให้
มันต้องมีของแลก
ให้ก็ให้ดู
มันต้องมีของแลกเปลี่ยน
จัดจ่าเนาะ
บรรยากาศยามเช้านะครับบรรยากาศยามเช้า
เป็น
เก็บไว้ให้ผมเก็บไว้ให้นะ
เจอดี
ไม่ได้เก็บเอง พี่
ก็ลากขา
พี่ เก็บไว้นะ
ครับผม เอามือเลย นี่ท่าน
ยกครับยกรอถวายเลยครับยกรอ
บอกให้เองไปอยู่ด้านนอก บวชนี้มาบวช ยกน้ำเลยนะครับยกน้ำเลยนะครับ อันนี้
ยกรอครับยกรอ
คุณคุณอะไรคุณอิสระดีอะไรผมจำไม่ได้ละ
ก็น่าเคลียร์ยกรอเลยครับน้องสองคนนี้ไปไปเคลียร์ยกรอนะ
ตาขึ้นมาเย็นๆอยู่ ที่แรกข้างนอกก็ข้างล่าง
เคลียร์ยกรอมันจะไว
หอขึ้นหัว หอขึ้นนอนขึ้นไปนอนข้างๆปูอีก
ช่วยเคลียร์ยกรอเลยครับยกน้ำรอ เช็คปัจจัยเช็คหวยนะครับ
ตาขึ้นมายืน
ผ้าดึงออกเลยครับผ้าแล้วก็เช็คของในพานบางทีในพานจะมีพระมาซ่อนนะครับในพานดอกไม้ต่างๆเช็คนำหน้าเลยครับ
นอกด้านใน หัวเอาด้านนอกด้านในเอามีดดิ
สองแพ็คจับไว้นะครับแพ็คเดียวยกแพ็คเดียวยกไหวยกครับ
น้องถือว่าเป็นด่านรถนะครับ
ซ้อนไว้ครับซ้อนไว้
วางซ้อนไปเลยครับวางซ้อนไปเลยครับวางซ้อนไปเลยครับ
ซ้อนไว้ซ้อนไว้ซ้อนไว้
ถ้าสองอันวางซ้อนไปเลยนะครับ ใหญ่สัก
ยกเลยครับยกเลยครับ
สักอันนี้ล้อมเนี่ย สักลายล้อมไง
ยกเลยครับ
ท่านท่านจะเป็นอะไร เขาเขาบอกว่าเขาเป็น ขุนอะไรไม่รู้
น้อง
จำไม่ได้
น้องไม้น้องไม้อยู่อยู่ในช่องไหม
เอาแล้วมีด ครับผม เอามีดมาฟาด
ไฟฝาท้ายปิดหน่อย
ขอสามครับตอนนี้
ปิดไฟฝาท้ายครับปิดไฟฝาท้าย
ด้านนอกเอ๊ะ สองแปดครับ เอาเลย เอ๊ะนอนที่ ว่าพัดลำตะวัน บอกนี่ตัวเราปวดตายแล้วเขาเอาเอาเอาฟังตรงตัวเรา
ไม่ใช่เช็คกล้าม
หายไปหมดเลยหลวงปู่ไปแล้ว
อีกสิบห้ากิโลนะฮะเราจะถึงท่าทองคำแล้วครับอำเภอท่าทองคำ ท่าทองคำไปไหนต่อครับอ่าคุณขอฟอง บ้านเหลื่อม
บ้านเหลื่อม
ไปบ้านเหลื่อมเนาะ
บ้านเหลื่อม
เออคง
มาที่เรียก
เดี๋ยววงมานะครับ สองก่อน แล้วรถเขาก็ตามหลังมาสอง ล้อเนี่ยตามเก็บน้ำนะครับมีที่จัดปิกอัพเข้าขบวนเรียงครับ เข้าขบวนนะครับที่ตามคันของพัฒคำเนี่ย มีรถตู้เช็ดน้ำอยู่ มีปิกอัพหรือ
กระเป๋าออกด้านหลังเลยนะครับกระเป๋าออกน้องอาสาฮุกช่วยเช็คนำหน้าเลยครับ
กระเป๋าไว้ด้านหลังเลยครับกระเป๋านะฮะ
กระเป๋าออกด้านหลังยกของรอเลยครับยกของรอหมวกออกด้วยครับหมวกหมวก
ประมาณสิบกว่านายนะครับ ถ้าไม่พอแจ้งนะครับตอนนี้ห้วยบง
ที่นั่งภาวนา
แบ่งไปได้สักสามสี่นายครับ
หาย มีไว้ไป
ถ้าปิกอัพคันแรกบรรทุกน้ำเต็มแล้ว